สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัววู๊ดดี้นะครับ วันนี้ครัววู๊ดดี้มานำเสนอวิธีการ นึ่งข้าวเหนียว แบบเร่งด่วนนะครับ ต้องขอบคุณคุณโชค คลิก ทู ชาม ดอท คอม นะครับ ที่อภินันทนาการข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับ ห้ากิโล ซื้อจากเดอะมอลล์ บางกะปิ อุปกรณ์เราจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีชามใบพอประมาณนะครับ ซึ่งไม่ใหญ่มากและก็ไม่เล็กมาก เหมาะสำหรับใส่ข้าวได้สองถ้วยพอดีนะครับ ชามนี้ต้องเข้าไมโครเวฟได้ด้วยนะครับ เรา นำข้าวใส่ไป ในชามสองถ้วยนะครับ แล้วนำไป ล้างให้สะอาดนะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ เรานำมาเทใส่ ข้าวเหนียวที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นะครับ ให้เทพอท่วมนะครับ จากนั้นก็เดี๋ยวทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีนะครับ อีก สิบ นาทีเรามาเริ่มกันใหม่นะครับ เอาละครับ ครบ สิบ นาทีแล้วนะครับ เราก็มารินน้ำออกนิดนึง ใต้น้ำปริ่มๆนะครับ โอเค จากนั้นเราก็นำไปเข้า ไมโครเวฟ แล้วก็ผมจะปิดฝาด้วย ฝาครอบ แล้วก็ เปิดไปที่ ห้า นาทีนะครับ โอเค อันนี้เป็นครั้งที่หนึ่ง เราจะทำแบบนี้สองครั้งนะครับ เอาละครับ ครบ ห้า นาทีแล้ว ระวังร้อนนิดนึงนะครับ นี่ครั้งแรกครั้งที่หนึ่งนะครับ ห้า นาทีครั้งที่หนึ่ง เรานำมาคนครับ เห็นไหมครับ ใกล้จะเป็นข้าวเหนียวนุ่มๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปเข้าเวฟอีกครั้งหนึ่งครับ อีกประมาณ ห้า นาที นี่ผมใช้ไฟนะครับ ไฟในไมโครเวฟเนี่ยกำลังไฟความร้อนสูงสุดเลยนะครับ แปดร้อย วัตต์ ของเครื่องของเครื่องของผมจะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย วัตต์ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าไมโครเวฟอีกครั้งหนึ่งครับ นะครับ ครั้งที่สองนะครับ จากไมโครเวฟ ข้าวเหนียวของเราก็เป็นข้าวเหนียวที่ นุ่มนะครับ นะครับ ถ้าต้องการให้นุ่มกว่านี้ก็น้ำเมื่อสักครู่นี้ก็ไม่ต้องรินออกนะฮะ ซึ่งมันจะนุ่มขึ้นมาอีก ใช้ได้เลย อืม กินกับหมูทอดร้อนๆนะครับ หอมกลิ่นใบเตยนะครับ หอมมาก ร้อนๆนิดนึง อืม จินตนาการดูนะครับ อืม อร่อยมาก นี่ครับ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที ได้ข้าวเหนียวนุ่มๆ จากข้าวสารเขี้ยวงูกลายเป็นข้าวเหนียวหอม นุ่ม อร่อยมากครับ วิธีการเก็บข้าวเหนียวก็ เราสามารถที่จะ เอาไปใส่ถุงพลาสติกก็ได้นะครับ กันไม่ให้มันแห้ง เสร็จแล้วผมก็กินเรื่อยนะครับ อร่อยอร่อย